เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องปนกับน้ำนะครับ กับใน หม้อน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้ว ที่เขาเรียกว่า ออยแตกนะครับ ช่างเขาว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เกิดจากจุดไหนนะครับ ทำไมน้ำมันเครื่อง ถึงมาปนกับน้ำได้นะครับ เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อดูก่อนนะครับว่า จะต้องเปลี่ยนจุดไหนบ้างนะครับ นี่คือช่างรื้อออกมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เขาบอกว่าจะรั่วอยู่แถวนี้นะครับ ดูเพื่อเป็นประสบการณ์สำหรับ เพื่อนๆนะครับเผื่อเจอปัญหานะครับสำหรับรถดีเซลนะครับ รถดีเซลไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับหรือว่าเป็น common rail นะครับก็จะมีนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ ลดอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะวิ่งมาเข้ารูนะครับ แล้วก็จะมาวนนะครับข้างในนะครับก็จะมีน้ำอยู่รอบๆนะครับเพื่อ น้ำก็จะวนนะครับเพื่อลดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือจะทำการหาจุดรอยรั่วนะครับว่ารั่วตรงฝา ตัวนี้หรือว่ารั่วตรง ออยน้ำมันนะครับ จะลอง ล้างแล้วก็ ใช้ลมอัดหรือไม่ก็ จะใช้น้ำอัดดูนะครับ ว่ามีรอยรั่วออกมาไหมถ้ารั่วน้อยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้ารั่วมากก็อาจจะมองเห็นนะครับ ว่ารั่วอยู่ตรงไหนจะได้ลดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ อันนี้น้ำก็จะเวียนอยู่รอบๆนะครับตรงนี้จะเป็นท่อน้ำนะครับแล้วก็จะมีท่อน้ำมันมาเวียน นะครับ เพื่อลดอุณหภูมินะครับ เพื่อนๆดูไว้เป็นประสบการณ์นะครับเพราะว่ามันอาจจะ เกิดปัญหากับรถเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็จะทำการ ประกอบ เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการเทสนะครับว่า มันอาจจะเป็นที่เรา ซีลนะครับรั่ว ตรงซีลก็ได้นะครับ ก็จะทำการทากาวแล้วก็ ใส่ซีลใหม่แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็จะลองสตาร์ทเครื่องดู ว่าจะหายไหมถ้าไม่หายก็ คงต้องเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าอาจจะหาไม่เจอนะครับหารูรั่วไม่เจอ นี่ก็จะเป็นกาวนะครับใช้ทาบะเจียนนะครับ เพื่อให้ชัวร์นะครับว่าไม่รั่วตรงซีลไม่รั่วตรงจุดที่เราพันน็อตนะครับแน่นอนนะครับ จะได้หาสาเหตุนะครับ ต่อไปนะครับ กาวนะครับกาวซิลิโคนนะ ดูไว้เป็นประสบการณ์นะครับ จะเกิดปัญหากับรถเพื่อนๆนะครับ นี่ประกอบเข้าที่เดิมแล้วนะครับ จะลองทำการสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทดูแล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับออกมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทไว้พักหนึ่งแล้วก็มาเปิดดูนะครับก็ยังมีออกมานะครับ น่าจะต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับ สตาร์ทแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับ เพราะว่ามันรั่วนะครับ แรงดันน้ำมันมันสูงนะครับ ตัวนี้ 3,000 กว่านะครับ น่าจะเป็นของก๊อปนะครับ จะเปลี่ยนใหม่ นะครับ ปรากฏว่าลองดูแล้วนะครับรั่วที่ฝานะครับ รั่วที่ฝา ก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งฝาเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้มืดแล้ว สตาร์ทดูนะครับ มีนะครับมีเศษอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะล้างออกมาจากหม้อน้ำกับภายในระบบไม่หมดนะครับ ถ้ามันรั่วมาเพิ่มก็น่าจะโอเค ดูไว้เพื่อเป็นประสบการณ์นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหมด ค่าไหลไปประมาณ 5,000 นะครับ อันนี้คือเรา ทำเองนะครับ ทำเอง ค่าหมดค่าช่างก็ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่อู่นะครับว่าเขาซ่อมถูกซ่อมแพงเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ